ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สิบ แบบบ้านชั้นเดียว ราคาไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท แบบบ้านชั้นเดียว โทนสีขาว ตัดเทา งบ แปดแสน บาท บ้านหลังนี้เป็นสไตล์โมเดิร์น เรียบง่าย หลังคาทรงเพิงหมาแหงน เรียบง่าย ครบครัน การใช้งานของทุกห้อง ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ที่จอดรถ พร้อมเฉลียงหน้าบ้าน แบบบ้านชั้นเดียว หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่น งบ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท บ้านชั้นเดียวหลังนี้ประกอบไปด้วย หนึ่งห้องนอนและหนึ่งห้องนั่งเล่นนะครับ ไม่มีห้องครัว ไม่มีห้องน้ำ ตัวบ้านเป็นโครงสร้างเหล็กและปูน ยกพื้นให้ลมลอดผ่านช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดี และป้องกันความชื้นจากพื้นดินด้วยครับ ค่าใช้จ่ายแยกเป็น ค่าช่าง สามหมื่น บาท ค่าเดินไฟ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่ากระจก สองหมื่นสองพัน บาท และที่เหลือสำหรับค่าวัสดุต่างๆครับ แบบบ้านชั้นเดียว บ้านหลังน้อยกลางสวน งบ สี่แสน บาท ซื้อของเอง จ้างแรงงานรายวันเอง คุมก่อสร้างเอง จบในงบ สี่แสน บาท พื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ตารางเมตร มีห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และ หนึ่งห้องรับแขก อ้อ มีหนึ่งห้องนอนนะครับ ไม่มีห้องครัว เน้นความเรียบง่าย ดูแลสะดวกสบาย เหมาะสำหรับพักผ่อนช่วงวันหยุดยาว แบบบ้านชั้นเดียว บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ งบ หกแสนสามหมื่น บาท แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น หลังคาทรงเพิงหมาแหงน เล่นระดับ ต่อเติมหลังคาด้านหน้า ในส่วนของระเบียงด้านหน้า ด้านบนกรุด้วยไม้เทียมสีน้ำตาล ใส่หน้าต่างไม้กระจกทาสีขาวให้อารมณ์เหมือนบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สมัยเก่า แบบบ้านชั้นเดียว รวมสมัย งบ แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท บ้านชั้นเดียวสไตล์รวมสมัยสวยๆ ที่ออกแบบก่อสร้างอย่างใส่ใจ สถานที่ก่อสร้างที่บ้านกุดกว้าง ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พื้นที่ก่อสร้าง หกสิบสาม ตารางเมตร ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ งบก่อสร้าง เจ็ดแสน บาท รวมค่าต่อเติมด้านข้าง เก้าหมื่น บาท และต่อเติมด้านหลัง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แบบบ้านชั้นเดียว สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว และห้องรับแขก งบ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท บ้านชั้นเดียวหลังนี้ เป็นบ้านในฝันที่เจ้าของบ้านมาตั้งกระทู้บอกเล่า เรื่องราวการก่อสร้าง บ้านโดยเงินเก็บของตัวเอง และใช้เงินสดในการสร้างบ้าน หน้าบ้านกว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบห้า เมตร ประกอบไปด้วยห้องนอน สอง ห้อง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้อง ห้องครัว หนึ่ง ห้อง ห้องโถง หนึ่ง ห้อง แบบบ้านชั้นเดียวยกพื้น บ้านไร่ปลายนา งบ สามแสนห้าหมื่น บาท บ้านชั้นเดียว ดีไซน์ทรงเหลี่ยมโมเดิร์น สร้างสวยๆโดดเด่น โทนสีน้ำตาล ก่อสร้างขึ้นที่บ้านหนองบง อำเภอแก่งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสี่ ตารางเมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง สามแสนห้าหมื่น บาท มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องโถงและห้องครัว และเฉลียงหน้าบ้าน แบบบ้านชั้นเดียวหลังเล็ก โทนสีเทา งบ สามแสน บาท บ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นขนาดเล็กกระทัดรัด มีรูปแบบใช้หลังคามุงเมทัลชีท ทรงเพิงหมาแหงน ตีฝ้าสมาร์ทบอร์ด ส่วนต่อจากหลังคากรุด้วยไม้เทียมสีขาว หลังคากันสาดหน้าบ้าน แบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นลอฟท์ หลังคาเพิงหมาแหงน งบ สี่แสน บาท หลังนี้ออกแบบสไตล์โมเดิร์นทันสมัย มีขนาด เก้าคูณห้า เมตร ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ รวมพื้นที่ใช้สอย สี่สิบห้า ตารางเมตร ใช้งบประมาณ สี่แสน บาท แต่ยังไม่รวมค่าช่าง วัสดุที่ใช้ทั้งหมดเป็นวัสดุเกรด เอ ถ้ารวมค่าช่างคิดว่าไม่น่าจะถึง ห้าแสน บาท แบบบ้านชั้นเดียวดีไซน์รวมสมัย งบ หกแสนสองหมื่น บาท บ้านไม้มีส่วนผสมของปูนบางส่วน สวยงาม